สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในช่อง Case Y นะครับ วันนี้จะมารีวิว AirPods Pro Gen 2 ครับ หลังจากใช้งานมา 1 เดือนนะครับ ผมก็จะให้ทุกคนได้รู้ว่าการใช้งานของมันเนี่ยดียังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูภายในกล่องกันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรยังไงบ้างครับ ซึ่งอันนี้เป็นกล่องที่ผมใช้นานแล้ว แล้วก็พยายามสร้างภาพใส่เข้าไปใหม่นะครับ ภายในกล่องครับจะมีตัวเครื่องเคสที่อยู่ด้านในอยู่แล้วนะครับ ซึ่งหน้าตาของมันเนี่ยครับก็จะคล้ายคลึงกันเลยกับ AirPods Pro Gen 1 ครับ ซึ่ง AirPods Pro Gen 1 จะไม่มีที่แขวนสายคล้องคอครับ แล้วก็ลำโพงครับ ส่วนอุปกรณ์ด้านในนะครับ ก็จะมีจุกยางเหมือนกันเลยกับ Pro 1 นะครับ จะมีแล้วประมาณ 3 ไซส์นะครับ แล้วก็จะมีสายชาร์จ Type C to Lightning มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งเหตุผลที่ว่าทำไมต้องมีลำโพงออกมาจากตัวเคสของ AirPods นะครับ คือเพื่อส่งสัญญาณในการค้นหานะครับ เสียงมันจะดังมากขึ้น มีมิติมากขึ้นครับ จะส่งเสียงชัดเจนครับ ให้รู้ว่าตอนนี้ตำแหน่ง AirPods ของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนนั่นเองครับ ตัว AirPods Gen 2 นะครับ จะมีลักษณะที่ผมคิดว่ามันดีสำหรับผมก็คือการที่มีจุกยางครับ เพราะมันจะทำให้เสียงเบสนะครับ ชัดขึ้น แล้วก็เสียงทุ้มมีความที่แบบทุ้มมากขึ้นครับ แล้วก็จะมีมิติในการฟังเพลงที่เยอะขึ้นพอสมควรเลยครับ ซึ่งถ้าใส่แล้วเราก็เปิดเสียงสุดนี่ก็จะไม่ได้ยินเสียงภายนอกเลยครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถตัดเสียงรบกวนได้ครับ ตัดเสียงรบกวนได้เป็นอย่างดีนะครับแม้กระทั่งตอนขับรถนะครับ ซึ่งผมใช้งานตัวนี้บ่อยมากเวลาขับรถเดินทางไกลๆนะครับ